ตอนที่สอง ห้องปฏิบัติการวิเคราะห์เอกชน เรนนี่ได้พบคำถามบ่อยๆนะคะว่า ห้องปฏิบัติการของเอกชนต้องขึ้นทะเบียนไหม แล้วถ้าต้องขึ้นทะเบียนต้องไปติดต่อหน่วยงานใด ห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ หรือสิ่งแวดล้อมจัดเป็นกิจการที่มีอันตรายต่อสุขภาพ การดำเนินการห้องปฏิบัติการด้านสิ่งแวดล้อมของเอกชน ต้องเป็นไปตามหลักวิชาการ เพื่อให้สามารถรายงานผลวิเคราะห์นำไปใช้ได้ตามกฎหมายว่าด้วยโรงงาน จึงต้องยื่นขอขึ้นทะเบียนกับกรมโรงงานอุตสาหกรรม ต้องเป็นนิติบุคคลซึ่งเป็นผู้ประกอบกิจการโรงงาน หรือมีการจดทะเบียนนิติบุคคลที่มีวัตถุประสงค์เพื่อรับจ้างหรือให้บริการที่เกี่ยวข้องกับการตรวจวัดเก็บตัวอย่างและวิเคราะห์ทดสอบสารมลพิษ เตรียมความพร้อมทำการทดสอบตามมาตรฐานวิธีในการวิเคราะห์สารมลพิษน้ำ อากาศ ปล่องระบาย ดิน น้ำใต้ดิน และกากอุตสาหกรรม แล้วจะรู้วัตถุประสงค์ห้องปฏิบัติการที่เปิดดำเนินการเป็นห้องปฏิบัติการแบบไหน ประเภท ร หรือประเภท ว วัตถุประสงค์การตั้งห้องปฏิบัติการจะดูได้จากเลขทะเบียนที่กรมโรงงานอุตสาหกรรมออกให้ ห้องปฏิบัติการประเภท ร คืออะไร นิติบุคคลซึ่งเป็นผู้ประกอบกิจการโรงงาน เป็นห้องปฏิบัติการที่เลขทะเบียนมีอักษร ร มีห้องปฏิบัติการที่ตั้งภายในโรงงาน ห้องปฏิบัติการประเภทนี้ทำการตรวจติดตามเฝ้าระวังสารมลพิษภายในโรงงานเอง ห้องปฏิบัติการประเภท ว คืออะไร นิติบุคคลที่มีวัตถุประสงค์เพื่อรับจ้างหรือให้บริการที่เกี่ยวข้องกับการตรวจวัด เก็บตัวอย่างและวิเคราะห์ทดสอบสารมลพิษ เป็นห้องปฏิบัติการที่เลขทะเบียนมีอักษร ว มีห้องปฏิบัติการที่มีสถานที่ตั้งถาวร รับจ้างหรือให้บริการวิเคราะห์ทั่วไปแก่หน่วยงานหรือบุคคลภายนอก เตรียมห้องปฏิบัติการอย่างไรให้พร้อมก่อนขึ้นทะเบียน เมื่อเรารู้ว่าเราต้องการทำห้องปฏิบัติการแบบไหนแล้ว เราต้องเตรียมสาธารณูปโภค ระบบไฟฟ้า ประปา การจัดการสารเคมี และของเสียห้องปฏิบัติการให้พร้อมตามหัวข้อดังต่อไปนี้ ออกแบบห้องปฏิบัติการให้มีความปลอดภัยและมีสิ่งอำนวยความสะดวกในการปฏิบัติงาน มีระบบระบายอากาศที่เหมาะสม ตู้ดูดควัน อุปกรณ์ชะล้างร่างกายแบบฉุกเฉิน ชุด พี พี อี มีเพียงพอพร้อมใช้งาน เครื่องมือปฐมพยาบาล อุปกรณ์ดับเพลิง เพื่อความปลอดภัยต่อผู้ปฏิบัติงาน อุปกรณ์เครื่องมือสารเคมีสำหรับพารามิเตอร์ที่คุณจะวิเคราะห์ตามวัตถุประสงค์การจัดตั้งห้องปฏิบัติการ บุคลากรที่มีความสามารถ มีประสบการณ์และคุณสมบัติต้องตรงตามกฎหมาย ระบบเอกสารในห้องปฏิบัติการ Work Instruction หรือ Test Method การเก็บตัวอย่างและการวิเคราะห์ของแต่ละพารามิเตอร์ ต้องตามมาตรฐานที่ห้องปฏิบัติการใช้อ้างอิงทุกอย่าง ฟอร์มลงข้อมูล ฟอร์มรายงานผลการวิเคราะห์มีข้อมูลตามที่กำหนด สอบเทียบ ทวนสอบเครื่องมือ และอุปกรณ์หลักจากหน่วยงานสอบเทียบที่ได้การรับรอง ไอ เอส โอ ไอ อี ซี หนึ่งเจ็ดศูนย์สองห้า ทำการทดสอบตามวิธีการที่กำหนด โดยเจ้าหน้าที่ที่ได้รับการขึ้นทะเบียน อย่าลืม หากรายการสารมลพิษมีการจัดโปรแกรมทดสอบความชำนาญ หรือเปรียบเทียบผลระหว่างห้องปฏิบัติการ ต้องเข้าร่วมกิจกรรมด้วยเพื่อประกันคุณภาพ สามารถทวนสอบเทคนิคการทดสอบที่ดำเนินการยังคงความเหมาะสม ผลการทดสอบยังคงความน่าเชื่อถือไว้ได้ ประเมินผลเสร็จเรียบร้อยก็ยื่นคำขอผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ของกรมโรงงานอุตสาหกรรม จบแล้วกับขั้นตอนหลักๆของการขึ้นทะเบียนห้องปฏิบัติการวิเคราะห์เอกชนกับกรมโรงงานอุตสาหกรรม